หลังจากที่ทุกท่านเริ่มฟังนะครับว่านิยาม Marketing Research คืออะไรนะครับ หลายคนก็จะเริ่มรู้สึกสนใจขึ้นมาบ้างนะครับเริ่มจะเห็นแล้วว่า มันมีหลายๆมิตินะ แต่ว่ากลับมาสู่เรื่องเบสิกกันก่อนนะครับว่า แล้วทำไม เราต้องทำ Marketing Research นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างด้วยเรื่องเล่านี้แล้วกันนะครับว่าไม่แน่ใจว่าใครเคยได้ยินไหมกับคำนี้ครับ คำว่าลูกค้ายังไม่รู้จักตัวเองเลย จะไปถามลูกค้าทำไม นะครับ อันนี้เป็นประโยคที่ค่อนข้างฮิตมากในช่วงหนึ่งแล้วครับโดยเฉพาะในยุคที่ธุรกิจไปรวดเร็วนะครับแล้วก็ในยุคที่สตาร์ทอัพมากันเยอะมากนะครับนี่ผมสมมตินะย้อนกลับไป200ปีก่อนนะครับสมมติว่าผมเป็นโนบิตะแล้วผมมีโดเรมอนนะบอกโดเรมอนว่าโดเรมอนครับกลับไปเลยครับ200ปีที่แล้ว โดเรมอนบอกว่าได้ครับไปเลยนะครับ เมื่อ200ปีที่แล้วนะสมมติว่า ในยุคนั้นนะเราก็ใช้การโดยสารนะเป็นม้าเป็นหลักแล้วก็มีถนนนะ ผู้คนนะก็ พบปะกันนะครับเดินกันข้ามเมืองผ่านม้านะครับ ถ้าในวันนั้นเนี่ยคุณถามลูกค้านะครับที่เขามีการขี่ม้าเนี่ยเป็นพาหนะหลักเลยบอกว่า เอ้ยพาหนะแบบไหนอ่ะที่คุณอยากได้นะครับเมื่อ200ปีที่แล้วเนี่ยหรือม้าแบบไหนอ่ะที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นม้าที่ดีหลักๆอะครับถ้าเขาตอบมาครับส่วนใหญ่ก็จะตอบไม่พ้นนี้ครับเขาก็จะตอบว่าเขาอยากได้ ม้าที่ดีเนี่ยคือม้าที่มันต้องเดินทางเร็วนะครับเดินทางที่ดีก็ต้องเร็วขึ้นอ่ะเขาก็จะตอบได้แค่ว่าฉันอยากได้ม้า ที่เร็วยิ่งขึ้นนะครับพอถ้าเราได้ยินแบบเนี้ย สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือเรื่องของการไปทำฟาร์มม้าอ่ะให้หญ้าที่ดีเป็นม้าที่ออกกำลังกายมีคน ฝึกม้าที่ดีนะครับหรือว่าอาจจะคิดถึงขั้นเกวียนที่มันต้องเบาพอเบาปุ๊บก็เลยทำให้ม้าไปได้เร็วขึ้นนะครับเขาก็จะตอบว่าฉันอยากได้ม้าที่เร็วขึ้นดังนั้น วิธีการแก้ไขนะครับนักการตลาดก็จะคิดต่อแล้วว่าโอเคฉันจะทำยังไงให้ม้าเร็วขึ้น นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรา ได้ยินคำตอบบางอย่างจาก ลูกค้านะครับจากผู้บริโภค เราจำเป็นต้องคิดต่อไปอีก step หนึ่งครับว่า ไอ้ที่เขาบอกว่าอยากได้ม้าที่เร็วขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วครับเขาไม่ได้ต้องการม้า นะครับเขาไม่ได้ต้องการม้าที่เร็วขึ้น จริงๆแล้วครับหรือว่า insight เนี่ยก็คือเขาต้องการวิธีการเดินทางที่เร็วยิ่งขึ้น นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า ต่อให้ไม่ใช่ม้า อะไรก็ตามที่เดินทางเร็วขึ้น ผู้บริโภคก็อยากซื้อนะครับต่อให้ไม่ใช่ม้าก็ตามนะครับวันนั้นก็เลยทำให้เฮนรี่ฟอร์ดครับก็เลยผลิต รถยนต์คันแรกออกมาพอวันที่เขาพิสูจน์แล้วว่าเป็นรถยนต์ที่ปลอดภัยนะ คนนั่งได้นะก็คือขายดิบขายดีมากเพราะว่ามันเร็วกว่าม้ามากๆนะครับคือในเวลานั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเดินทางที่เร็วขึ้นเนี่ยแปลว่าถ้ามันมีพลวิเศษที่มันเดินทางเร็วกว่ารถก็คงเจ๊งเหมือนกันนะครับเพราะว่า insight ที่เขาต้องการสำหรับการเดินทางก็คือวิธีการเดินทางเร็วขึ้น ดังนั้นนะครับข้อคิดของข้อนี้ก็คือ สาเหตุที่เราต้อง research เนี่ยครับเพราะว่า ในมุมหนึ่งอ่ะเราก็เคยได้ยินว่าลูกค้าไม่ได้เข้าใจตัวเองนะครับแต่จริงๆแล้วหน้าที่ของคุณเนี่ยครับ ที่ในฐานะนักการตลาดนะคือเราต้องเข้าใจลูกค้าจริงๆนะครับแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจตัวเอง ก็ตามนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตยกอีก case study หนึ่งนะกันนะครับในบริษัทที่ใหญ่หน่อยขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับว่าทำไมตัวเราต้อง research นะครับต้องบอกงี้ก่อนว่า คุณเชื่อหรือเปล่านะครับว่า โกดักเนี่ย ก็คือเป็นบริษัท ที่ผลิตกล้องดิจิตอลได้รายแรกของโลกโกดักนะโกดักก็คือบริษัทที่เขามียอดขายดีมากๆนะครับในหมวดของม้วนฟิล์มนะครับเขาเป็นคนที่ผลิตกล้องดิจิตอลได้รายแรกของโลกเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในวันนั้นนะครับคือผู้บริหารนะเขาตัดสินใจเรียกว่าผิดพลาดละกันคือเขาตัดสินใจว่าฉันจะอยู่กับ ตลาดของการขายฟิล์มไปเรื่อยๆเพราะว่าฉันก็ได้ ยอดขายที่ดีมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องเกิดจากการบอกว่าผู้บริหารนะอาจจะยังไม่ได้มองถึง เรียกว่าแนวโน้มของการตลาดนะครับว่าผู้บริโภคต้องการอะไรจริงๆเขาไม่ได้อยากได้ฟิล์มครับ เขาอยากได้ประสบการณ์ ที่ได้จาก รูปภาพนะครับอยากได้ภาพจำดีๆแล้วก็อยากได้ความทรงจำดีๆจากรูปนะครับดังนั้นน่ะพอมีกล้องดิจิตอลครับเป็นกล้องที่บันทึกความทรงจำได้ดีนะครับง่ายแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ได้ปริมาณที่มากกว่านะครับทำให้ตลาดของม้วนฟิล์มเนี่ยก็คือหายไป นะครับทีนี้เนี่ย สิ่งที่จะย้ำไว้เสมอนะครับก็คือคำว่าขายได้หรือไม่ ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินครับ คือในฐานะเราเป็นนักธุรกิจนะครับบางทีเรามียอดขายมาก็จริงนะครับยิ่งยุคนี้ครับเป็นยุคที่ธุรกิจเดินเร็วมากถ้าเราไม่ได้เข้าใจลูกค้า ไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะครับลูกค้าเขาซื้ออะไร แล้วเราปรับตัวไม่ทันเนี่ยบอกเลยว่าธุรกิจต่อให้ไปได้ดีแค่ไหนนะครับก็มีโอกาสที่จะล้มลงมาได้เสมอๆเลยนะครับถ้าคุณไม่เข้าใจ Marketing Research นะครับ